ก็คือว่าเราพูดกันราคาสมมติว่า1 บาทจบแล้วจบเลยก็
จ้ะ จบ
จบนะตอนเรา
คือว่าส่งก็
เลย
คุยกัน
คือ
ครับ
ที่หน้าร้าน
ส่งถึงที่
และรวยถ่าโอ้ยไหมถ่าผลิตเอง
ผลิตเอง
คิดเอง
ทำเองผลิตเองขายเองส่งเอง
ขายเองจำหน่ายเอง ส่งเอง
ฟรีไม่คิดค่ารถ
ใช่ไม่คิดค่าขนส่งอะไรเลย
เรียนยึงชัวเรียนอ้อยเรียนอ้อย
ช่างฉลวยนำ
ช่างฉลวยนำสิน
ช่างฉลวยนำสิน
ครับ
ใช่
อยู่บ้านรุ่ง
ยาอยู่ในนั้นเลย
ที่ผลิตอันนี้เขาบ้านรุ่งฤาษีสถานที่ผลิต
สถานที่ผลิต ติดหลังวัด
หลังวัด
มงคลรัฐ
มงคลรัตน์
หลวงพ่อพวน
ข้างกร้อยวัดเราพวน
วงนั่นแหละวงเล็บ
ที่จำหน่าย
วัดมงคลรัตน์
หลวงพ่อพวน
สาขาที่หนึ่งอยู่ที่
นะ
เยื้องวัดป่าไตรวิเวก
โอเคตำบลนาบัว
ว่านั่นไง
ตำบลนาบัว
บาท
สาขาที่สอง
สาขาที่สอง อยู่
หน้าวัดกันทรารมหรือวัดบ้านปลาย
นาวัดกันทารม หรือวัดบ้าน
ไม่
อำเภอกระสัง
ปลาย
อันนี้ชอบคือว่าอันนี้แย้งหน่อยก็คือว่า บองก็คือว่าบองตรงจุดนี้ก็คือว่าเราจะใส่ร้านตรงไหนก่อน
เนี่ยกำลังไล่เรียงอยู่ให้
นั่นแหละ นั่นแหละ
สาขาหนึ่งอยู่วัด
เยื้องวัดป่าไตรวิเวก
เยื้อง วัดป่าไตรวิเวกตำบลนาบู
ทางเข้าโรงเรียนศรีประไทย
ทางเข้าโรงเรียนศรีประไทย เราอ่ะ
ครับผม
จ้า
ทางเข้าเวียโนเอฟเราโจโรงเรียนศรีประไทยเลยป่ะนะ
ครับโจบานเลยแบบ
โนขมุกโอเค บาท
เยื้องวัดหลวงพ่อ
ฮะ
สายสุรินทร์ปราสาท
จากสายสุรินทร์ปราสาท
สายสุรินทร์ประสาท ครับ
โรงเรียน
กม 12
กม 12โรงเรียนศรีประไทยสมัน
ครับเยื้องวัดป่าไตรวิเวก
ครับ เยื้องวัดป่าไตรวิเวก
ครับ
สาขาที่หนึ่ง สาขาที่สอง
สาขาที่สอง
บ้านปลายวัดบ้านปลายตำบลกันทรม
บ้านปลาย
จ้า
ครับ
อำเภอกระสัง
ครับ
บุรีรัมย์ บีดคณะติ้งคณะรนาดิ้งถนนเงือบเอ๊ะชับซองทับจองไงเลย
สถานที่ผลิต
เราเนี่ยคำพูดเนี้ยคนแก่ชอบ
เนาะ ว่า ก็คือว่า ชับ
อะไรเองโกลนท่า
โปรเจียงเลยโปรเจียงสมัยกี่เธอเจียกี่ลวกเจีย
จ้าរបស់គីលក់ជា
นั่นแหละ
เองต้องบ้านรุ่นนายซีแบบนา
ผมมี
ทมตูดปนาเอาตัวมือโยคนเอง
หน่อย
ตัวจะออลโยคนเอง
ไอ้จุนี้ขมันปุ้งเธอไอ้วัดไอ้ตำปู
อัน
ตำปุงตำบลนาดี
วัดตำปู ใช่
ตำบลนาดี
ตำบลนาดีนี่สั่งของผมเป็ดหลังเลยฐานล่าง2 เมตรเลย
สอลำดูสอลำปุกูเวือดสดับชนับนะแกเนาะทมลมนะโคกพระเนี่ย
สเนก็เน้นด้วยครับขอร้องให้ท่านเน้นว่าสถานที่ผลิตหลังวัดมงคลรัตน์
สถานที่ผลิตนกขังกรอยเวือดมงคลรัฐเวือดเหล่าพวน
ครับผม
โน่วงเล็บหลวงพ่อพวน
วัดเราพวน
บาท
เลยบันกิสกอล
บ่จองเคยมาผลิต
เมื่อบารโรมันเคยโตแต่เวือดเหล่าพวนเคยเลยเมื่อแต่นกขังกรอยเมน
เคยเลย
ตอนเมนปุ๊บเลยเมนมันแต่เคยตะลวยหน่อย
นี่มันสไลด์เตรเองไม่ต้องมันสลับคือสไลด์เตรเอง
คือบางทีคนแก่เขาชอบแบบ
คือชัดเจนไง
แบบตลกตลก
ที่เล่นที่จริงเนี่ยอย่างเปียท่าดิ้ง
จริงด้วยเล่นด้วยเห็นไหม
หน่อยจ้า
จริงด้วยเล่นด้วย
จอสมมติแต่ว่าយើងងើបទៅយើងមិនដេញថាកូនចៅនៅវាធ្វើមេនឲ្យយើងទូចប្លាធំប្លានោះណូយើងទៅរើសយកខ្លួនឯងទៅសាំងខ្លួនឯងមុនเลย
พอด้าน
มาสั่งเลยผมทำได้ฐานล่าง4 เมตรเลย
ยาให้บอกจะก็ชับจะรัวมุน
ឆាប់ទៅសាំងទូមុន
หน่อย
ថានេះបើឯងបើเอาងើបឯងទាំងយកអាស៊ីនេះយកយ៉ាងចេះនៅបើចុះអញ មកកាច់ ว่าเอง
ก็เจียงที่เธอบ้านได้เจ็ดเลยได้เจ็ด
ใช่ใช่
นี่จุดนี้
จ้า
คืออย่างนี้ พวกสาร มีตั้งแต่รุ่น สามยอด
ครับ
เนี่ยคือใหญ่ๆเนี่ย
ครับ
ที่หน้าปลายผมมีหมดเลยนะ แล้วคุณอยากได้สีอะไร อย่างโมเจ๊ปีกับดินเจ๊อยู่เนี่ยนี่ใหญ่เนี่ย
ครับ ครับครับหน่อย
ว่า
ออยมาเลือกคุณเองคือ
มาเรื่องแล้วแบบอยากได้สี
ออยยายตาตัวเลือกโยคุณเอง
นี้ผมก็ลงสี
บาท
เอาอย่างนี้พี่ก็คือว่าทางวัดถ้าสมมติว่าทางวัดต้องการซุ้มเสมา
นี้ให้คุณอยากได้สีนี้ผมลงสีนี้ให้ ซุ้มเสมากันนั่นแหละครับ
ใช่ทางนี้ก็มีจัดให้
เมื่อวานก็
อ่า
พร้อมใบเรียบร้อย
พระมาจากร้อยเอ็ดให้ถ่าย
จ้าจ้า
คือจัด
รูปไปให้
ซุ้มเสมาพร้อมใบมีใบ
ส่งให้ ใช่
พร้อมใบครับ
ด้วยบอกเขามีอ๋อใบประกอบการหรือใบอะไร
มีใบด้วย ไม่ใบเสมานะ
ใบเสมา
ใบเสมา
ใช่มัน
อ๋อ
แต่เรื่องประกอบการธุรกิจมันต้องมีใบประกอบการ
จะอยู่ข้างใน
พร้อมใบเสมา
เสียนั้น
เสียภาษีหมดแต่นี่ใบเสมาพร้อมเลยครับ
พร้อมใบเสมา พร้อมมี
จัดส่งถึงที่
ใบเสมาให้เวือดนะเขาจะฟังเขาจะรู้เขาจะเข้าใจจ้ะนะ
นั่นแหละฟังลูกแล้วลูกนิมิตหนูก็มี
จ้าจ้า
หัวหน้าเคย
ลูกเล็ก
รับทำลูกนิมิต
เวทไป
ใช่
โอ้
ลูกบริวารเขาเรียกลูกบริวารมีหมดครับ
ลูกบริวารโอเค
ลูกนิมิตไอ้ลูกบริวารน้อยๆอ่ะ
ลูกบริวารลูกจ้าจ้าบริวารน้อย
อันนี้ถ้าพูดไปแล้วมันผมบวชนี่ไปโบเชตแล้วนี่
ตัวอวดโถยโตกระเด้งเหรอจะ
เนี่ยไปโบเชต
น้องจอ
อันนี้นี่ลูกบริวารที่อยู่ทางนี้นะ
แล้วมันจองมาแล้ว
อ๋อลูกบริวาร
นั่นแหละ
ลูกกลมๆใช่ไหม
นั่นนะพี่ก็คือนั่นก็คือซุ้มเสมาที่หนูทำ
ใช่ครับ
เบิด
เสร็จแล้ว
โอเคโรซีเมียนบานจะนับได้ตะลวยฮะ
ฮะ
โรซีน้องเกี่ยวกับเจ๊ใน
ผมอยู่จุดนี้ตั้งแต่ป.6
รวยนะ
ครับ
ใช่
ผมแกะพิมพ์แกะลายเป็นครับ
ได้ทำบุญ
นี่พี่นี่
ได้ทำบุญในตัวด้วยบ้องอย่างเงี้ย
นี่ขมานออยโลกสั่งยังมรวยคนองใช่ผมอนุโมทนาไป
จ้า
4-5 หมื่น เราไม่ได้เอาหมดนะ
เองก็ช่วยครับ
ช่วยตะพอง
อย่างอันนี้ยมจุยประมาณ
มา
มาช่วยโต
อันนี้หนูช่วย 7 ชุด
อ๋อ นี่คือยังเธอบอลบ้านป้ามหรือบอล
เจ
จ้ะ
มา
คือ
นุ่ย
หลายวัดครับที่ผมอนุโมทนาไปด้วย
10โมงเด้อ10 โมงเปิดฟังเด้อ10 โมงถึงเที่ยงอ่ะเปิดวิทยุได้
นี่ลูกนิมิต
ครับ
นี่เขาลูกน้ำมิตรอ่ะ ผมขายลูก 200 เอง
ชุดเต็มชุดก็คือว่าลูก
อันนี้ลูกบริวาร
ลูกบริวารนี่
บริวาร
จ้า
200เหมือนวัด บุรศรี
เบิด
เอาของผมไป 1,200 ลูก
อ๋อ
เชื่อไหมผมขาย 200 หลวงพ่อ
ต้องการสีแบบไหน
จ้า
ไปให้ ชาวบ้าน
อันนี้
ทำบุญ
บริวารลูกนิมิต
จะอนุ
กำไรล้วนๆครับ
ตูซุ้มเสมา
จ้าสมเสมา
มันจะมี
และมีใบเสมา
มีหมดครับนี่
ใบเสมาใบ
จ้า
ใบหมดครับ
นั่นใบมันยังไม่ได้
จ้าจ้า
นี่ใบ
เขาเรียกว่าใบเสมาเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
คือทำเองผลิตเองจริงครับผมได้โกหก
พวก เกี่ยวกับพระเนี่ยเขาจะรู้ว่าใบเสมาคืออะไร
ใช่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 
จ้า
เขาจะรู้หมดแหละครับ
อันนี้ก็คือว่า
พร้อมใบเสมา
อันนี้ผมส่ง เมื่อปีที่แล้วผมไปที่ร้อยเอ็ด
เบิด
เมื่อ 4-5 เดือนแล้วไปยะโส ลูกจมูเนเรา
ครับครับ
ก็มันทิมอังผลิตเอง ที่อื่นมันตกอยู่ผมไม่โกหกนะที่อื่นอยู่ 15,000 ไงต่อชุดอ่ะ
นี่มี
จ้าจ้า
แต่ผมขายอยู่ 10,000 อ่ะ
ทางโต๊ะหินอ่อนทุกอย่างมีหมด
โต๊ะคุณอยากได้ลายไหนคุณอยากแบบไหน ไปดูหน้าร้านผมรู้เลยเพราะตรงนี้ผมไม่สามารถที่จะบอกได้
เบิดเบิด นุ่ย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 
เดี๋ยวมันก็รูปกระเรียง
บาทบาท
เพราะมันเป็นที่ผลิต
ไอ้ก็จะแบบเจริญ
เนี่ยผมไม่ได้ของผมเอามาจากสระบุรีต้องไปขนเองแล้วมาทำเอง
ครับ
ต้องไปเอาเอง อันนี้มาจากสารคามผมต้องไปขนเอง
เบิดเบิด
คืออยากให้ลูกค้ารู้จุดตรงนี้ว่าเราทำจริง
จุดจริงที่เราทำจริงบาท
จุดที่เราอยาก เสนอสื่อคืออยากให้เขารู้ว่าเราทำจริง
บาท ครับ
เราไม่ได้โกหกลูกค้า
นุ่ยนุ่ย
เจ๋นะ และปูนผมเล่นปูนปลดเลนด้วย
เบิดเบิด
ผมไม่ได้เล่นปูนเสือปูน TPI ได้ป่ะปลดเลนเลย
ครับ
แต่ก็ลูกน้องมันโมแต่โฮบายรู้นี่โมปรึบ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  ปูนการันตีพองลูกพี่ผมเล่นปอร์ตเลน
ปุยปอดเลน จีร
ปูนแบบ
โอ้อะไรปุยปอดปุยตา ปุย
ผมเล่นปอร์ตแลนด์ที่เทเสาเลยผมเล่นของคุณภาพเลย
ปูนปอดเลน
จริง
นี่จ้ะ
ผมเล่นอย่างดีเลยครับเหล็กนู่นเหล็กใหญ่
จ้า ครับ เข้าใจเข้าใจ
แค่นี้แหละ
ๆนั่นแหละสื่อ
ยัง
นอกนั้นพี่จัดการเอาเอง
จ้าจ้า
นั้นเจ้านายก็ขยายความเอาเอง
โอเคโอเคโอเค
ผมไม่ได้โกหกลูกค้า
แค่นี้คงเข้าใจ
เข้าใจเข้าใจบาท
อันนี้คือตัวพระพรหม
พรมมีตั้งแต่45 นิ้ว
จ้า
พรหมมีตั้ง
แบบใช้เครนยกครับพี่
มี
ครับ
พรหมมีตั้งแต่
พรมมีตั้งแต่45 นิ้ว
พรหมมีตั้งแต่9ยันถึง29 นิ้วอ่ะพี่
จ้าจ้า
45เนาะพอดี
พรหมสีหน้าใช่ไหม
ใช่สามพระพรหม
เขาเรียกพรม
ศาลพระพรหม
พรมมันเป็นสีหน้าเป็นโล่งนะ
ใช่พรหมสีหน้า
มีพรมมีสารมีทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ
มีศาลพระพรหม
គេមក យក โยนถอดโยนโอเค
ที่เฮาศาลพระพรหม
ก็ จะเนี่ยเปิดทาวันไหนที่สะดวกเจ้านายมาทำสัญญากันถ้าเป็นอย่างนั้นก็
ก็อันนี้ก็คือว่า
ก็ให้มันจบวันนี้ไปเลย
มาเลย
ก็จะเรื่องเงิน
จบวันนี้เลย
จ้าก็เคลียร์กันวันนี้เลยก็แล้วค่อยๆ
เงินเรื่องเงินเรื่องทอง
ถ้า
โอนตามกันไป
งั้ นเจ้านายก็เขียน
จ้า